วันนี้มาเฮ็ดอันส้มปิ้ง ส้มปิ้งก็มีหมูสามสัน หมูติดมัน เอามาอัน เฮ็ดหมักไว้สองสามคืนแล้วเราจะเอามาปิ้งนี่ปิ้งแล้วมันจะส้มๆนัวๆแซ่บ ยามหนาวสิต้องสามคืนสี่คืนบ่ได้ถ้ายามร้อนนะสองคืนก็กินได้ละ อันนี้ก็แกะผักเทียมสะคกก่อน มีผักเทียมมีเกลือแล้วก็มีข้าวเหนียวเท่านั้น คันๆเข้ากันแล้วก็เอา ใส่แอบใส่ถุงเลย เออไปเบิ่งน้องไป เทียมนี่สลายนี่
เบิ่งในเด้อวอน
เอาละ โอ้น้องให้น่ะ มันต่ำขึ้นประวัตินี่ดีกว่ามะ มาต้องไปยุ่งน้องมาไม่ต้องเอานมให้น้องกินนะ มานี่เร็วเร็วเร็ว เอาป๊อกป๊อกนี่เอา มาพี่มาพี่ เอาข้าวขนม เอาเอาเอายำได้ไม่ได้แรก นั่น เอามือเคลียร์ก่อนได้ไหม เจ้า แหละ
อืม
เฮ็ดกับแล้วเมื่อกี้ฟ้าวไปอันเอาเป็ดน้อยไปข้างมันไปอันลงสระเพิ่น คนข้างบ้านเพิ่นห้องพระเท่าห้องเอาเป็ดไปข้าง โอ้เสื้อเป็ดเหนียว อู้อาบน้ำเป็ดเอออาบน้ำเป็ด หนาว หนาวมาพี่หนาวหนาว ดูวันเห็ดส้มปิ้งก่อน ปิ้งให้มันหนาวบายเนาะอร่อยเนาะ พอ นี่คือหมูสั้นๆตัดเป็นตอนเป็นตอนเพื่อเขากินปิ้ง อันละล่าน้อยก็ให้ละ นี่เกลือใส่ เกลือนี่เขากะเอาเค็มไล่กะบ่แซ่บจางก็สิเน่า เน่าเอ้ยเบิ่งน้องเด้ ลีมาไว้ลีมันอีกิ้งตกห้านี่แล้วเนี่ยมือมันอ้วย
เละจะสักเตียวแล้วนะ
อันนี้คือข้าวเหนียวเอาข้าวใส่ข้าวสุกเขานี่แหละใส่ เอามือควักกระเทียมใส่ จิตไทยคุณจิต เออนุ่งผ้านุ่งผ้านุ่งเตียวให้น้องซะ น้ำพี่นะ ปล่อยมันไม่ใส่เตียวขึ้นมาเนี่ยมันนึกว่าอ๋อว่าแบบนี้มาเบิ่งแม่ จัดการมาโอ้ดึงผ้าออกหมดอีใส่เตียว โอ้น้องแม่น้องให้ละโอ้ มามามา
เตียวไปใส่เสียไปใส่เสีย
อันนี้ก็มีอัน ข้าว ล่านกันยุ่ง ผักเทียมกับเกลือเท่านี้แหละเขากะเอามาคนให้มันเข้ากัน เอามาคั้นให้มันเข้ากัน มันกินนมเนี่ยก็ไปเงาเนาะ ถึงสองคืนเดี๋ยวอีกปี สองคืนสามคืนเอาเนาะ น้องเฮ็ดส้มปิ้งเจ้า อย่างหนาวอีกกินเอาใส่นี่ไหมเอาเข้าใส่นี่ไหม เข้าใส่นี่ประวัน แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ เดี๋ยวประวันปิ้งให้มะนาวกินเนออร่อยอร่อยเนอ คั้นให้มันเข้าเกลือเข้าอันเทียมนิดหนึ่งแล้วก็เอาเสื้อแอบไว้นิดหนึ่ง กินให้จิตมึงกินไทยคลิปนะกินให้จิตมึง เออนั่นแหละมอมให้จิตมึงคุณจิตไทยหูมอมให้จิตมึง นี่เนี่ย เห็นบ่เห็นหลอดบ่มะนาวมาไว้มะนาวมากินข้าวมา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 เข้ามา
ห้ามจับห้ามจับ ไปมามัมเข้าไปแม่ทายเข้าไป
เจ้า พอ เป็นออดรอดเข้ากันสิแล้วก็พอ ก็ใส่แอบไว้
ดูมันบดดีดูไอ้มันดูเข้ากับมือเข้า
นี่ก็ใส่แอบไว้
เข้าไปกินก้นมันดู ดูมันนะ
อัดไว้ประมาณสองถึงสามคืน
อะไร
เฮ็ดส้มปิ้งไหมเท่า
ฮะ ส้มอันยังก็
ส้มหมูส้ม สองสามคืนมันส้มๆแล้วก็มาปิ้ง
อ๋อ คนอันนี้อีก
หมักไว้
เต้า
โอเคสามมื้อจะปิ้งให้กิน
อันนี้อันนี้
จ้ะ
ของใคร
หนาว